สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ <coughs> แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่บวกเพิ่มนะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุมาใน อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ราคาเดียวนะคะ ราคาองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ ราคาเดียวนะคะ วันนี้องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะพี่คะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการแรก <coughs> รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระไพลีค่ะ เนื้อโลหะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระไพลีนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม พระไพลีนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อยบาท เป็นพระรูปหล่อนะคะ รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ พระไพลี รายการต่อไปนะคะ รายการที่สอง เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อผงหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลย สีดำๆเป็นคราบลาลักดำนะคะ สีสวยแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ สีสวยแบบนี้เลยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สาม เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขา องค์นี้นะคะ จะเป็นพระเนื้อผงลงรักเก่าๆ แห้งๆแบบนี้เลย นี่นะคะ พระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวยอยู่นะ สวยเก่าคลาสสิกแบบนี้ รายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม สวยเดิมเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมค่ะ สภาพดี เนี่ยนะ พิมพ์ผ่าปากนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ รายการที่สี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้าค่ะ เป็นพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆ เนื้อผิวแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะ รายการที่ห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สามร้อยบาทรายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่หกค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ เนี่ยนะ พระปิดตาเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพเก่าเก็บนะคะ เป็นของหลวงพ่อต้อมนะคะ หลวงพ่อต้อมวัดท่าสแกเอ่อ วัดท่าสะแบงนะคะ พระปิดตาวัดท่าสะแบง หลวงพ่อต้อมนะคะ สวยเดิมค่ะ เป็นเนื้อผง เนี่ยนะ นิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจน ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ รายการที่หกค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก รายการต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นะคะ เก่าสวยสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่เจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่แปด เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อสีเงินค่ะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อกันเป็นเนื้อสีเงินสวยแบบนี้เลย เก่าๆสภาพดูดีอยู่นะคะ เนี่ยนะ สภาพเก่าสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ด ของราคาถูกไปต่อกันได้นะคะ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่เก้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย รายการที่เก้า สามร้อยบาทจ้ะพี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองเก่าๆด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ปิดทองเก่าๆด้านหน้านะคะ สวยเดิมแห้งๆมาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆแห้งๆมาแบบนี้เลย รายการที่สิบนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆเนื้อหนึบๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเนื้อหนึบๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สภาพดี รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนี้นะคะ เป็นเหรียญพระครูสังฆกิจนะคะ เหรียญพระครูสังฆกิจเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังเขียนปีสองห้าสองสาม เป็นยันแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นยันแบบนี้เลยนะ สวยเดิมค่ะ สภาพดี เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสาม เป็นพระลีลาเม็ดขนุนลงรักน้ำเกลี้ยงเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ เป็นพระลีลาเนื้อดิน ลงรักน้ำเกลี้ยงนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดี รายการนี้ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้ สภาพยังดูดีนะคะ ตัวเหรียญค่ะ ตัวเหรียญเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ตัวเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมาสวยเดิมแบบนี้เลย รายการที่สิบสี่นี้ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อน สามร้อยบาท รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ องค์นี้ พระซุ้มกอเนื้อดินเก่าๆ เนื้อดินแห้งๆ ด้านหลังมีคราบราดำด้วยนะคะ เนื้อดินสวยเดิมแห้งแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระซุ้มกอ ฐานกลีบดอกบัวสีสวยเลยค่ะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ด ของราคาถูกราคาองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการค่ะพี่ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้นะคะ หลวงปู่ทวดไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ตัวเหรียญเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สภาพเหรียญนะคะ ตัวเหรียญเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหก รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นพระ เอ่อ ขุนแผนเนื้อชินค่ะ องค์นี้ พระขุนแผนเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมสภาพดี เนี่ยนะคะ พระขุนแผนเนื้อชินนะคะ สีสวยเก่าๆสภาพดีแบบนี้รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ เป็นพระเป็นเหรียญนะคะ เหรียญไม่ทราบที่นะ เก่าๆสวยๆเนื้อสีเงินนะคะ เหรียญเก่าๆสวยๆเป็นเนื้อสีเงินนะคะ เป็นเหรียญจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกสี่ร้อยปีนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกสี่ร้อยปีจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อสีเงินสวย เหรียญกลมแบบนี้นะคะ เหรียญกลมแบบนี้สวยแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้า เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาเนื้อผง เอ่อ องค์นี้ขอโทษทีค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระปิดตาหรือเปล่านะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ พระเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ พระเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้เห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ มีรอยจานยันสวยๆชัดเจนแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงนะคะ เนื้อผงคุกลัก เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท รายการที่สิบเก้าค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระคำข้าวนะคะ พระคำข้าววัดท่าซุงของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ เป็นพระเนื้อผงสีขาวนวลสวยสภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมา องค์นี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ พระคำข้าวนะคะ วัดท่าซุงของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่ยี่สิบนี้ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงนะคะ คุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆสวยๆแบบนี้ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นเหรียญนาคปกนะคะ เนื้อชินองค์ใหญ่ เนี่ยนะคะ เหรียญนาคปกเนื้อชินองค์ใหญ่ค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ นี่นะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ ด้านบน อ่า ด้านบนกรอบแตกนะคะ ด้านบนกรอบแตก เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญสวยๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญด้านบนกรอบแตกแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ สามร้อยบาท เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกค่ะ กรอบแตกด้านบนนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อลอยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อลอยสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ พระรูปหล่อหลวงพ่อลอยนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ ขึ้น เอ่อ ขึ้นวัดไหนก็ไม่ทราบนะคะพี่คะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินสภาพใช้ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินสภาพใช้สภาพเก่านะคะ ด้านหลังติดรอยนิ้วมือชัดเจนแบบนี้เลย สวยเดิมค่ะ สภาพดี สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้า พระผงสุพรรณเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ เป็นพระไม่แน่ใจว่าเป็นพระสังกัจจายหรือเปล่านะ เนี่ยนะ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะคะพี่ค่ะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สภาพเก่าแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหกนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ องค์นี้ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่น เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้แบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบแปด เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆสภาพดี คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาท เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด จบแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ หรือสายด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการนะคะ ไม่บวกเพิ่ม สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ